สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นิพิฏฐ์ชี้ส่อถึงขั้นยุบพรรค ปมเจ้าของผับฉาว บริจาคพลังประชารัฐ 3 ล้าน จี้นายกตอบ 27 ตุลาคม 2565 นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ รองหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทย หรือสอท.และประธานภาคใต้ โพสต์ข้อความถึงกรณีที่เจ้าของผับดัง แปลงสัญชาติไทย บริจาคเงิน 3 ล้านบาท ให้กับพรรคพลังประชารัฐ ระบุว่า แปลงสัญชาติแล้วบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง สมศักดิ์เทพสุทินยอมรับว่านายชัยณัฐเจ้าของผับดัง ย่านยานาวา ที่มีคนจีน 100 กว่าคน เข้าไปมั่วสุมเสพยาเสพติด บริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท ที่เป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้ นายสมศักดิ์เทพสุทิน รับว่าเจ้าของผับบริจาคเงินให้กับพรรคพลังประชารัฐ 3 ล้านบาท เป็นเรื่องจริง ผมตกใจเพราะ 1 นายชัยณัฐ เป็นคนสัญชาติจีน ทราบตามข่าวต่อมาอีกว่า ได้ขอแปลงสัญชาติจนได้สัญชาติไทย และน่าจะได้สัญชาติไทยตามพรบสัญชาติม.12 2. ปัญหามีต่อไปอีกว่า ขณะบริจาคนายชัยณัฐสละสัญชาติจีนแล้วหรือยัง เพราะตามพรบ เพราะหากยังถือสองสัญชาติ แล้วมาบริจาคเงินให้กับพรรคการเมือง สุ่มเสี่ยงต่อการเลี่ยงกฎหมายพรรคการเมืองที่รับบริจาคจะมีความผิดมาตรา 74 อันอาจนำไปสู่การยุบพรรคได้ตามมาตรา 92 3. ต้องดูว่าผับของนายชัยณัฐ จัดตั้งเป็นนิติบุคคลชื่ออะไร มีใครถือหุ้น สัดส่วนเป็นเช่นไร มีนอมินีถือหุ้นแทนต่างด้าวหรือไม่ ถ้าเป็นเช่นนั้น ต้องดูลึกไปอีกว่าเงิน 3 ล้านบาทของนายชัยณัฐเป็นเงินส่วนตัวหรือเงินที่ถอนมาจากนิติบุคคลที่มีนอมินีเป็นผู้ถือหุ้น เพราะถ้าเป็นเช่นนั้น นิติบุคคลที่เปิดผับก็ถือว่าเป็นนิติบุคคลต่างด้าวนั่นเอง บริจาคเงินก็ผิดตามมาตรา 74 วงเล็บ 2 ยุบพรรคได้ 4 พฤติกรรมของนายชัยณัฐเข้าข่ายถูกเพิกถอนสัญชาติตามมาตรา 19 แล้ว เรื่องนี้น่ะเป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อโดยพรรคพลังประชารัฐต้องตอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยผู้อนุญาตให้แปลงสัญชาติต้องตอบ สุดท้ายกกต.ต้องตอบ แต่ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดเราจะเชื่อถือใครได้บ้าง เมื่อเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพรรคพลังประชารัฐ ความคืบหน้าล่าสุด บิ๊กตู่ขอสื่อ อย่าขยายปมเคร้อยล้าน บุกป่วนที่ประชุมเอเปก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา สั่งฝ่ายความมั่นคงเตรียมพร้อม รปภ.ประชุมเอเปกขอร้องคนไทยทำบ้านเมืองปลอดภัย อย่าสร้างปัญหา ขอสื่อไม่ขยายปมเคร้อยล้าน บุกป่วน ขู่มีระเบิดสถานที่จัดประชุมเอเปก 26 ตุลาคมที่ทำเนียบรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติครั้งที่ 4/2565 ว่าในที่ประชุมได้เน้นย้ำในเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยการประชุมเอเปกและขอทุกฝ่ายช่วยทำบ้านเมืองให้ปลอดภัย อย่าสร้างปัญหาอะไรให้เกิดขึ้น วันนี้ เป็นย่างก้าวที่สำคัญของประเทศไทยในการได้รับการยอมรับจากต่างประเทศในเรื่องการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวและด้านอื่นๆอีกมากมายซึ่งเป็นผลที่ได้รับจากการประชุมในครั้งนี้ ขอร้องอีกครั้งขอให้ทุกคนช่วยกันดูแลประเทศของเราให้ปลอดภัยอย่าสร้างสถานการณ์ที่มีผลกระทบมันจะทำให้ทุกอย่างถอยหลังกลับไปไม่รู้อีกเท่าไหร่ผมน่ะไม่อยากให้เกิดขึ้นขอร้องขอความร่วมมือจากทุกคน มีข่าวสารอะไรชี้แจงก็แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ทราบพลเอกประยุทธ์กล่าวเมื่อถามว่าแสดงว่าขณะนี้มีการข่าวรายงานเข้ามาใช่หรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวปฏิเสธว่า ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นการเตรียมการและเตรียมความพร้อมวางแผนรักษาความสงบความปลอดภัยยังไม่มีอะไรทั้งนั้น เมื่อถามว่าจากเหตุการณ์นายคเนศ พิษณุเทพหรือเคร้อยล้าน บุกเข้าล็อกคอธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจพร้อมขู่ว่ามีระเบิดในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 27 จัดขึ้นที่ศูนย์สิริกิติ์ซึ่งเป็นสถานที่จัดประชุมเอเปกเข้าข่ายเป็นการก่อการร้ายหรือไม่พลเอกประยุทธ์กล่าวว่าเป็นเรื่องของตำรวจขออย่าขยายอะไร ที่เป็นเรื่องที่ทำให้เกิดความขัดแย้งก็แล้วกันขอร้องสื่อเท่านั้น พลเอกสุพจน์มาลานิยมเลขาธิการสมช.กล่าวว่าพลเอกประยุทธ์ต้องการให้มีการจัดการประชุมเอเปกเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ใดๆซึ่งได้ให้ความสำคัญกับมาตรการการป้องกันไม่ประมาทในทุกมิติโดยขอความร่วมมือกับภาคประชาชนในการแจ้งเบาะแสและเน้นย้ำการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุที่จะนำไปสู่การสร้างความเสียหายให้กับประเทศ เพื่อให้ผู้นำที่เดินทางมาร่วมงานประชุมเอเปกนั้นเกิดความสบายใจและยืนยันขณะนี้ ยังไม่มีการข่าวรายงานว่าจะมีกลุ่มที่เป็นคู่ขัดแย้งระหว่างประเทศแฝงตัวเข้ามาก่อเหตุในช่วงการประชุมเอเปกรวมไปถึงได้มีผลการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจากทุกประเทศอยู่ตลอดแต่เรานั้นต้องไม่ประมาทความคืบหน้าล่าสุด Aftershock คว่ำกฎหมายกัญชาเร่งปฏิกิริยายุบสภา หากท้ายที่สุดร่างกฎหมายกัญชาที่เป็นนโยบายหัวหอกของพรรคภูมิใจไทยถูกคว่ำคาสภา จะส่งผลให้เกิด aftershock เร่งปฏิกิริยายุบสภาและตามมาด้วยการล้างแค้นในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน หากเปรียบโลกนี้คือละครโรงใหญ่ ละครโรงเล็ก การเมืองไทยกำลังเดินมาถึง ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ เนื้อเรื่องกำลังไหลเข้าสู่จุดไคลแม็กซ์ที่มีความสลับซับซ้อน เข้มข้น ลับลวงพราง ประเด็นที่แหลมคมที่สุดอยู่ในช่วงการประชุมสภาผู้แทนราษฎรปีที่ 4 ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2566 ซึ่งเป็นการประชุมครั้งสุดท้าย ก่อนสภาครบวาระ มีกฎหมายสำคัญหลายฉบับที่เข้าคิวรอพิจารณา หนึ่งในนั้นคือร่างพระราชบัญญัติ กัญชา กัญชง ที่พรรคภูมิใจไทยพยายามผลักดันอย่างเต็มที่ ทบทวนความจำย้อนไปในช่วงก่อนเลือกตั้งปี 62 นโยบายกัญชาเสรีเป็นนโยบายเร่งด่วนของพรรคภูมิใจไทยที่ใช้ในการหาเสียงเลือกตั้ง เดินตามแคลิฟอร์เนียโมเดล ประเทศสหรัฐอเมริกาที่ออกกฎหมายปลดล็อกกัญชาสร้างรายได้เข้า รัฐแคลิฟอร์เนียอย่างมหาศาล ภายหลังเข้าเป็นพรรคร่วมรัฐบาล พรรคภูมิใจไทยได้ผลักดันให้เรื่องการพัฒนาเทคโนโลยีการใช้กัญชากัญชง และพืชสมุนไพรในทางการแพทย์ เป็นหนึ่งใน 12 นโยบายเร่งด่วนของรัฐบาล จากนั้น 25 มกราคม 65 บอร์ดปปส.ที่มีนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เห็นชอบปลดล็อกกัญชา ออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 ก่อนส่งไม้ต่อให้กับนายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ลงนามเซ็นปลดล็อกกัญชา พ้นยาเสพติด ในวันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2565 ครั้งนั้นมีการใช้เทคนิคกฎหมายหน่วงเวลาประกาศปลดล็อกกัญชา 120 วัน เพื่อรอที่ประชุมสภาทำคลอดกฎหมายกัญชา เข้ามาวางกติกากำหนดให้ชัดเจน ทว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือ เมื่อถึงเดดไลน์ 120 วัน ที่ประกาศสภาพิจารณา เพิ่งโหวตผ่านร่างพรบกัญชงกัญชาได้เพียงวาระแรก ด้วยคะแนนเสียง 373 ต่อ 7 เสียง ส่งผลให้เกิดสุญญากาศกฎหมายที่ใช้คุมกัญชา ต่อมา 14 กันยายน 2565 ในที่ประชุมสภาเกิดปรากฏการณ์ 3 ประสานคือพลังประชารัฐ ประชาธิปัตย์ และพรรคเพื่อไทยจับมือแท็กทีมด้วยคะแนน 198 ต่อ 136 เสียง แช่แข็งร่างกฎหมายกัญชาของพรรคภูมิใจไทย เสียงส่วนใหญ่ในที่ประชุมสภาให้คณะกรรมาธิการถอนร่างกฎหมายกลับไปทบทวนใหม่ ไม่ให้เดินหน้าพิจารณาต่อวาระที่2โดยอ้างเหตุผลในชั้นกมธ.แก้ไขเพิ่มเติมเนื้อหาจากเดิม 45 มาตรา ปรับแก้เพิ่มเติม 95 มาตรา อาจมีเนื้อหาที่ไม่รอบคอบ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้ร่างกฎหมายกัญชาต้องลากยาวรอคิวเข้าที่ประชุมสภา ครั้งสุดท้ายท่ามกลางกระแสข่าวมีหลายกลุ่มจ้องเล่นงานเกมการเมืองเตะถ่วงไม่ให้ร่างกฎหมายกัญชงกัญชาพิจารณาในวาระที่2ได้ทันในวันที่2พฤศจิกายนและอาจต้องเลื่อนไปพิจารณาออกไปเรื่อยๆเพื่อชิงความได้เปรียบทางการเมือง อนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอ่านเกมความพยายามยื้อการพิจารณาร่างกฎหมายกัญชามีเป้าสาระเตะถ่วงกฎหมายสำคัญเล่นเกมการเมืองจ่อยางพรรคภูมิใจไทย มันคิดเป็นอย่างอื่นไม่ได้เป็นการพยายามเอาสีข้างเข้าถูคนเหล่านั้นไม่ได้ทำกฎหมายเหมือนกับว่ามีธงแล้วว่าไม่ให้ผ่านอนุทินย้ำ เอาเป็นว่ามองข้ามช็อตไปเลยหากท้ายที่สุดร่างกฎหมายกัญชาที่เป็นนโยบายหัวหอกของพรรคภูมิใจไทยถูกคว่ำคาสภาจะส่งผลให้เกิด aftershock เร่งปฏิกิริยายุบสภาและตามมาด้วยการล้างแค้นในศึกเลือกตั้งครั้งหน้าอย่างแน่นอน